สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผู้รับชม วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ มาให้ชมนะครับ ชมกันเลยครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ สายอยุธยา เหรียญนี้ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่น2นะครับ เพราะรุ่นแรกราคาจับต้องไม่ได้นะครับ แพงมาก ขนาดรุ่นนี้ก็ยังหลายๆหมื่นเลยครับ แต่ ผม ให้พี่ๆในราคา ไม่แพงนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้ครับผม หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ยันอักขระ หาดูได้ยากมากๆ นี่ก็เป็นรอยตัดนะครับ จุดสังเกตเก๊แท้ ต้องมีสองข้างนี้นะครับ สองเส้นนี้ ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นบล็อกเสริมๆหรือ ของก๊อปมาจะไม่มีสองเส้นนี้นะครับ ความคมชัดเหรียญตึง เหรียญนี้น่าใช้มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ขอบคุณครับผม